สุขใดเล่าจะเท่าการได้ตื่นเช้าๆขึ้นมาจิบกาแฟอุ่นๆ สูดหายใจลึกๆ มองรอบๆสวน สวัสดีค่ะ เราก็อยู่ที่สวนตาทอง ต้อนรับลมหนาวกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ เราก็มาเข้าสวนกาแฟกัน นี่เป็นพันธุ์อาราบิก้าที่สองมือของพ่อได้ลงมือปลูก ภายในสวนของเรา และวันนี้เราก็จะมาทำการเก็บกาแฟกันเลย เก็บให้ดูกันจะเก็บกันสดๆไปเลยนะคะ เบื้องหลังก่อนที่เราจะได้กาแฟที่อร่อย ก่อนที่เราจะได้กาแฟที่ลงตัว การเก็บเกี่ยวแปรรูปและคัดคุณภาพที่สวนของพ่อนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังเก็บกาแฟอยู่เลย การเก็บเกี่ยวผลกาแฟที่เริ่มแก่พร้อมที่จะเก็บได้ จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงสด และเมื่อแดงตลอดทั้งผล ก็หมายความว่าเริ่มสุกเต็มที่แล้วนะคะ จะต้องเก็บภายใน 3-4 วัน ก่อนที่สีแดงเข้มสวยนั้นจะเริ่มเฉา กลายเป็นสีแดงแก่ แบบแดงแก่ก่ำอะค่ะ การเก็บผลผลิตที่แก่เต็มที่ จะสังเกตว่าพ่อจะบรรจงเก็บทีละผล เฉพาะเมล็ดกาแฟสีแดงสดที่สุกเต็มที่เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือ เราจะไม่เก็บผลกาแฟที่ยังไม่สุกทั่วทั้งผล ช้ำหรืองอม จนแก่เกินไปเป็นอันขาดเนาะ และจะไม่มีการรูดกิ่งเพื่อเก็บผลกาแฟเพื่อประหยัดแรงงานอย่างเด็ดขาดนะคะ พ่อจะบรรจงเก็บทีละเม็ดทีละเม็ด สังเกตเห็นอะไรไหมคะ ในแต่ละขั้นตอนพ่อจะปราณีต พ่อจะพิถีพิถัน เพื่อให้ได้กาแฟที่ดีที่สุด ลงตัวที่สุด ละมุนที่สุด เรียบร้อยก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดลงลึกเจาะลึก เราจะมาต่อกันที่ EP ต่อไปกันเลย สั่นกระดิ่งติ้งติ้งไว้เลยนะคะ ตอนนี้เก็บเมล็ดกาแฟกันเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่รอคอยกันเลย กาแฟสดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มานั่งจิบกาแฟอุ่นๆหอมๆที่สวนตาทองสำหรับคอกาแฟห้ามพลาดครับบอกเลย